เอาเลย เอามาวันนี้เราจะมาเจียวมันไก่นะคะ เราจะมาเจียวมันไก่เอาไว้สำหรับทำข้าวมันไก่ อันนี้คือมันไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ เราซื้อมาจากตลาดแล้วเราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอามาใส่หม้อ วันนี้เราซื้อมาทั้งหมด 5 กิโลนะคะ เป็นมันไก่ล้วนๆเลยนะ บางคนบอกว่าหาซื้อไม่ได้ เป็นมันไก่ที่ติดตรงช่วงหนังคอได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำขายเนาะ เราก็จะซื้อมันไก่ที่แบบว่าแยกมาแบบเนี้ยนะคะ เวลาเราเจียวเราก็จะเอามาใส่ใบเตยนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ขิงไปด้วยนะคะ เวลาที่เราเจียวมันไก่เราก็จะใส่เตยแล้วก็ขิงนะคะ หั่นเป็นแว่นๆ เป็นแผ่นๆ อะไรประมาณนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไปในนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเอามันไก่เตยขิงที่ได้นี้ไปเจียวพร้อมๆกันเลยนะคะ เวลาที่เราเจียวเราก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ก็ปล่อยไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะปล่อยคาไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคนเป็นพักๆนะคะ เราเอามันไก่ตั้งใส่ในหม้อ เปิดแก๊สทิ้งไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวมาคนเป็นพักๆนะคะ เราจะไม่ต้องไปคนบ่อยๆ หรือว่าคนตลอดเวลานะคะ